สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NTP Wealth Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจประกันชีวิตแบบไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก
ไม่ขายของแต่เล่าเรื่องจริงที่ทุกคนควรรู้ เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน แต่การวางแผนเราเริ่มได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะกังวลนะครับ เวลาจะซื้อของใหญ่ ๆ แพงๆ อย่างที่ดินหรือว่าประกันภัยเนี่ย โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ซื้อขายกันทางออนไลน์มันสะดวกก็จริง แต่มันก็เปิดช่องให้พวกมิจฉาชีพเหมือนกันนะครับ วันนี้เราเลยลองไปรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มา ทั้งคู่มือซื้อขายที่ดินคำเตือนเรื่องโกงประกัน หรือแม้แต่กระทู้แฉะจากอดีตตัวแทนประกันก็มีครับ จะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญๆมาฝากกัน
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยก็คือการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ต้องดูให้รอบด้านจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องราคาถูกแพงอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องดูไปถึงความน่าเชื่อถือ สถานะทางกฎหมาย แล้วก็ศักยภาพจริง ๆ ของสิ่งที่เรากำลังจะซื้อค่ะ ยิ่งยุคนี้ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมด ทั้งจริงทั้งปลอมปนกันไปหมดเลยนะคะ การที่เราต้องคอยถามคอยเช็คเนี่ยเลยสำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ดินก่อนเลย ข้อมูลจาก Future Developer Academy เขาบอกว่า ดูแค่ราคาถูกอย่างเดียวเนี่ยไม่พอจริง ๆ นะครับ ต้องมีการประเมินราคาที่ดินแบบตามหลักวิชาชีพเลย เทียบกับแปลงข้างๆด้วย แล้วก็ต้องมองยาวๆไปถึงอนาคตด้วยว่าที่ตรงนั้นมันมีศักยภาพแค่ไหน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีจุดที่คนอาจจะมองข้ามไปง่าย ๆนะคะ คือเรื่องสถานะทางกฎหมายของที่ดินผืนนั้นๆ เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจเลยนะคะว่า ที่ดินไม่ได้อยู่ในแนวเวนคืน หรือติดภาระผูกพันติดอายัดอะไรอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ครับครับ เรื่องแนวเวนคืนนี่สำคัญ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการร่างสัญญาซื้อขาย อันนี้ก็ต้องรัดกุมมากๆ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายไปเลยยิ่งดีค่ะ จะได้ช่วยป้องกันปัญหาหรือข้อพิพาทที่อาจจะตามมาทีหลังได้ คือเป็นการลงทุนที่ต้องมองให้ครบทุกมุมจริง ๆ ค่ะ
การตรวจสอบกับหน่วยงานรัฐเรื่องแนวเวนคืน หรือภาระผูกพันต่างๆ เนี่ย ฟังดูเหมือนต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ มีจุดไหนที่คนมักจะพลาดกันบ่อยๆ บ้างไหมครับ เรื่องนี้
จุดที่เจอบ่อยๆ นะคะ คือการที่เราอาจจะวางใจเอกสารที่ผู้ขายเอามาให้ดูฝ่ายเดียว หรือว่าไม่ได้ไปเช็คข้อมูลล่าสุดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงอะค่ะ บางทีข้อมูลมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ การลงพื้นที่ไปดูที่จริง ๆ แล้วก็การไปตรวจสอบกับหน่วยงานราชการเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ แม้จะเสียเวลาหน่อย แต่ก็คุ้มค่ากับความปลอดภัยนะคะ
ครับ การตรวจสอบที่ดินนี่ต้องลงพื้นที่จริง แต่เดี๋ยวนี้การซื้อขายหลายอย่าง โดยเฉพาะสินค้าทั่วๆไป มันย้ายไปอยู่บนออนไลน์กันเยอะ ซึ่งก็มีความท้าทายเรื่องความน่าเชื่อถือไปอีกแบบนะครับ แล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาล่ะครับ ซื้อของออนไลน์มาแล้วได้ของไม่ตรงปก หรือแย่กว่านั้นคือไม่ได้ของเลย สภาผู้บริโภคเขามีคำแนะนำเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ คือให้ติดต่อร้านค้าไปก่อน เพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยกันดู แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ หรือร้านค้าไม่รับผิดชอบเนี่ย ขั้นต่อไปคือการรวบรวมหลักฐานค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปสินค้าตอนที่เขาโฆษณา เทียบกับของที่เราได้มาจริง ๆ ข้อมูลร้านค้า ใบสั่งซื้อ ข้อความแชทที่เราคุยกันทั้งหมด แล้วก็แน่นอน หลักฐานการโอนเงิน อันนี้ต้องเก็บไว้ให้ครบเลยค่ะ
เก็บไว้ทำไมเหรอครับหลักฐานพวกนี้
ก็เพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานสำคัญไงคะ เวลาเราไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจ หรือจะแจ้งออนไลน์ผ่าน thaipoliceonline.com ก็ได้ หรือโทร 1441 นะคะ หรือจะใช้ตอนไปร้องเรียนกับหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภค อย่างเช่น สคบ สายด่วน 1166 หรือ ETDA 1212 หรือจะไปที่สภาองค์กรของผู้บริโภคก็ได้ค่ะ เขามีหลายช่องทางเลย ทั้งเว็บไซต์ Line Facebook อีเมล โทรศัพท์ หลักฐานพวกนี้จะช่วยให้เรื่องของเรามันเร็วขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ
พอพูดถึงความน่าเชื่อถือ ก็นำมาสู่เรื่องประกันภัยเลยนะครับ อันนี้ก็มีกลโกงที่ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย จากข้อมูลที่เจอมาเนี่ย มีทั้งแบบเสนอสิทธิพิเศษที่มันดูเว่อร์เกินจริง ลดแลกแจกแถมที่มันน่าสงสัยไปหมด หรือหลอกให้โอนเงินค่าเบี้ยประกันเข้าบัญชีส่วนตัวของตัวแทนก็มีนะครับ ไม่ใช่บัญชีบริษัท
อ๋อ นี่เจอบ่อยเลยค่ะ คือแทนที่จะโอนเข้าบริษัทประกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แบบนั้นเลย หรือจ่ายเบี้ยไปแล้วแต่ไม่ได้กรมธรรม์พอเกิดเรื่องจะเคลมก็เคลมไม่ได้ เพราะบริษัทบอกไม่มีข้อมูลเรา
ค่ะ แย่เลยนะคะแบบนั้น
หรือแม้กระทั่งเจอตัวแทนที่แบบปกปิดข้อมูลสำคัญ หรือที่ร้ายแรงคือ ไม่มีใบอนุญาตจากคปภหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้การตรวจสอบนี่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ ต้องขอชื่อนามสกุล แล้วก็เลขที่ใบอนุญาตของตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัยทุกครั้งเลยค่ะ แล้วเอาข้อมูลนี้ไปตรวจสอบกับเว็บไซต์ของคปภหรือจะโทรไปเช็คกับบริษัทประกันโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ชัวร์สุด ถ้าเป็นการซื้อผ่านออนไลน์ ก็ต้องดูความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ให้ดีๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือเรื่องการจ่ายเงิน ควรจะโอนเข้าบัญชีของบริษัทประกันภัยโดยตรงเท่านั้นนะคะ หรือถ้าจำเป็นต้องจ่ายผ่านตัวแทนจริง ๆ ต้องขอดูเอกสารมอบอำนาจที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องได้รับใบเสร็จรับเงินในนามบริษัทประกันภัยเท่านั้นนะคะ
อ๋อ ต้องมีใบเสร็จในนามบริษัท
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเก็บหลักฐานการจ่ายเงินไว้เสมอด้วยนะคะ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากครับ มาจากกระทู้ใน Reddit เลย มีอดีตตัวแทนประกันออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับประกันประเภท VUL ที่เรียกว่า Variable Universal Life นะครับ เป็นประกันชีวิตที่พ่วงการลงทุน เขาบอกว่าเงินที่เราจ่ายไปในปีแรก ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่หรืออาจจะเกือบทั้งหมดเลย กลายเป็นค่าคอมมิชชั่นของตัวแทนไป
อือหือ
ทำให้เงินที่ควรจะไปอยู่ในส่วนของการลงทุนจริง ๆ มันน้อยมาก แทบไม่เห็นการเติบโตเลยในช่วงแรก
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่สะท้อนเลยนะคะว่า โครงสร้างของผลิตภัณฑ์ประกันบางประเภทเนี่ย มันอาจจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนได้ คือผลประโยชน์สุดท้ายของตัวแทนที่ได้ค่าคอมมิชชั่นสูงๆ ในปีแรก ๆ อาจจะไม่สอดคล้องกับเป้าหมายการลงทุนของลูกค้าเสมอไป ดังนั้นเนี่ยผู้ซื้อต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า ตัวแทนประกันอาจจะไม่ใช่ที่ปรึกษาการเงินที่เป็นกลางเสมอไป ถ้าเป้าหมายหลักของเราคือแค่ความคุ้มครองชีวิตอย่างเดียว อาจจะลองพิจารณาประกันที่เรียกว่าประกันแบบกำหนดระยะเวลา หรือ Term Insurance ก็ได้ค่ะ
อ๋อ Term Insurance
ใช่ค่ะ ตัวเนี้ยจะให้ความคุ้มครองชีวิตเหมือนกัน แต่ว่าเบี้ยประกันจะถูกกว่ามากๆ แล้วเราก็เอาเงินส่วนต่างตรงนั้นนะไปบริหารจัดการลงทุนในช่องทางอื่น ๆ ที่เราเข้าใจเองได้ เช่นพวกกองทุนรวม หรือ REITs ที่เป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ผ่านตลาดหลักทรัพย์นะคะ
ครับครับ น่าสนใจมากครับ
แต่ถ้าหากพบว่าตัวเองถูกหลอกขายประกันไปแล้วจริง ๆ นะคะ สามารถร้องเรียนได้เลยค่ะที่สายด่วนคปภ1186 ค่ะ
สรุปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดินซื้อประกัน หรือแม้แต่ซื้อของออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยการตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้าน ให้ถี่ถ้วน การทำความเข้าใจในสิ่งที่เราจะซื้อจริง ๆ แล้วก็เลือกทำธุรกรรมผ่านช่องทางที่น่าเชื่อถือได้ ทั้งหมดนี้คือเหมือนเป็นเกราะป้องกันตัวเรา จากพวกกลโกง และความเสียหายต่างๆ ได้ดีที่สุดเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็อยากจะชวนให้คิดต่ออีกสักนิดนะคะว่า ในขณะที่กลโกงต่างๆ มันก็พัฒนารูปแบบไปเรื่อยๆ ตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ย นอกจากวิธีตรวจสอบที่เราคุยกันวันนี้แล้ว มันจะมีปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่อะไรอีกบ้าง ที่อาจจะเป็นช่องโหว่ให้มิจฉาชีพเอามาใช้หลอกลวงในการซื้อขายสินทรัพย์มูลค่าสูงๆ แบบนี้ได้อีกในอนาคต แล้วเราในฐานะผู้บริโภค จะเตรียมตัวรับมือหรือเท่าทันการเปลี่ยนแปลงพวกนั้นได้ยังไง ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดกันต่อดูนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับผม
อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรัก
เพราะบางครั้งการวางแผนเล็กๆ วันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนไปตลอดกาล
ทักเรามาได้ที่ Facebook และ Line OA แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ